ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ที่ปลูกไว้ได้ประมาณ2 เดือนกว่านะครับ ต้นก็สวยที่ซื้อพันธุ์มานะครับ ครับ อันนี้แมลง อันนี้ครับ แล้วก็จะพา มาดูลูกฝรั่ง ที่ออกลูกแล้วครับ ผมลองเก็บไปชิมว่ามันถ่ายทางนี้ ว่าหน้านี้ นี่ เนี่ย มันจะ มาผ่า ให้ชมนะครับ ฝรั่งหงเป่าสือ ครับว่าลูก ข้างในจะเป็นสีแดงไหมครับ ลูกเป็นสีชมพูแดงเลยครับเนี่ย หงเป่าสือ
ลองชิม
ชิม รสชาตินะครับ หวานมาก หวานเลย กรอบหวาน เหมือนแตงโมอ่ะ ครับ สวยงามมาก อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวจะ ขายตามแฟนเพจนะครับ ใครสนใจที่ชอบฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ครับผม สวัสดีครับ